สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ได้เดินทางมาที่ วัดโพประสิทธิ์นะคะตำบลบ้านนาอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ สำหรับวันนี้ก็มีการบวงสรวงไอ้ไข่นะคะ ก็จะมีตัวเลขมาฝากคุณผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านนะคะ ก็มารับชมคลิปไปพร้อมกันนะคะแอดก็อยากให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้ให้จบนะคะจะได้ไม่พลาดในตัวเลขนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ จุด ประทัดพร้อมพระสวดพอดีเลย ใจเย็นน้องพัด
วา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ตวากาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตติโกเอหิปติโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน เบื้องพระพักตร์ต่อองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์พระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์องค์พระอรหันตสาวกขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าสมณโคดมทั้งแปดสิบพระองค์ณวันนี้ข้าพเจ้าได้มาร่วมพิธีบวงสรวงต่อไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์ขอบุญบารมีพระพุทธานุภาพพระธรรมานุภาพพระสังฆานุภาพตลอดจนเจ้าวัดเจ้าวา เจ้าอาวาสทุกรูปนามตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันตลอดจนองค์หลวงปู่ก่อมที่ปกปักรักษาณวัดโพธิ์ประสิทธิ์แห่งนี้จงเปิดบุญบารมีให้พิธีบวงสรวงไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ณวัดโพธิ์ประสิทธิ์ แห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์อิติปิโส โลกนาถังพุทธังบังเกิดเปิดล่างสว่างบนธัมมังบังเกิดเปิดล่างสว่างบนสังฆังบังเกิดเปิดล่างสว่างบนพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐเปิดโลกพระคาถา อิติปิอะระหังนะโม พุทธายะนะมะพะทะจะพะกะสะเปิดทั้งด้านหน้าเปิดทั้งด้านหลังเปิดทั้งด้านนอกเปิดทั้งด้านในเปิดทั้งด้านซ้ายเปิดทั้งด้านขวาเปิดทั้งเบื้องล่างเปิดทั้งเบื้องบนเปิดให้สว่างเปิดให้แจ้งเปิดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายให้อยู่อย่างร่มเย็นและเป็นสุขเปิดให้รวยเปิดด้วยนะมะพะทะเปิดด้วยจะพะกะสะเปิดด้วยมะอาอุเปิดด้วยนะโมพุทธายะ และกล่าวตามอีกนะครับ พระพุทธัง อาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญ โมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยนะโม พุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่กายสังขารที่ได้มาร่วมพิธีบวงสรวงไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ณวันนี้นะมะพะทะ พุทธังธัมมังสังฆังขออำนาจบารมีของพระพุทธานุภาพพระธรรมานุภาพพระสังฆานุภาพโปรดเชื่อมโยงบุญบารมีทานบารมี ศีลบารมี วิริยะบารมีเมตตาบารมีปัญญาบารมีวาสนาบารมีฌานบารมีญาณบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้าโปรดมารวมกันณปัจจุบันชาติและขอพลังบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทุกคุณพระธรรมมาอำนวยช่วยรักษา กราบอาราธนาเมตตาบารมีคุณพระอริยสงฆ์ทรงศีลสำรวมซึ่งอภิญญาขอน้อมกราบอาราธนาเมตตาบารมีคุณพระแก้วมรกตกราบอาราธนาเมตตาบารมีคุณพระพุทธชินราชกราบอาราธนาเมตตาบารมีคุณพระพุทธชินสี กราบอาราธนาเมตตาบารมีคุณพระพุทธสิหิงค์กราบอาราธนาเมตตาบารมี เทวดา แล้วก็ของแล้วก็กล่าวทางเทพ อธิษฐานก่อนให้ให้รุ่งรวมก่อน แป๊บนึงนะครับตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน โมตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นาถาวรอยู่ณที่นี้ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีบารมียิ่งยืนนานชัยยะมังคลังภวันตุเม อหังวันทามิ ขอพรไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ขอให้เลขผานาทีที่ได้ในวันนี้ให้ทุกคนมีโชคลาภนะพรุ่งนี้นะครับ
ก็ตอนนี้นะคะก็เจ้าภาพนะคะก็จะจุดธูปตัวเลขเสี่ยงทายนะคะ ตอนนี้ก็กำลังอธิษฐานอยู่นะคะ
จ๋า สมพระทัยไหมเจ้าคะ เอาละวันนี้เนาะลูกหลานบริวารทั้งหลายได้มาขอพรนะเจ้าคะ ขอบารมีเจ้าค่ะขอดวงวิญญาณของไอ้ไข่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เจ้าค่ะ วันนี้จงโปรดให้ลูกหลานบริวารจงมีพรด้วยเจ้าค่ะ อยากได้โชคลาภเลขผานาทีพระอักษรเจ้าค่ะ สาธุ ก็ขอพรเจ้าค่ะขอพรเจ้าค่ะ ขอให้พระองค์ท่านนามาน้อมถวายพระองค์ท่านในวันนี้ขอให้สำเร็จผลสมความปรารถนาทุกร่างทุกนามด้วยนะเจ้าค่ะ อยากได้พระอักษรเจ้าค่ะ
ได้เลข
พระอักษรเจ้าค่ะสุดแต่จะเมตตาเจ้าค่ะ
เอาสามตัว
เอารุ่งอรุณวันใหม่เจ้าค่ะเขาอยาก
ถ้าสมหวัง
ถ้าได้แล้วจะ
ได้เลขผา
ก็
ให้อะไร
นาทีพระอักษรเจ้าค่ะและการข้างหน้าจะมาน้อมถวายบวงสรวงให้ท่านใหม่นะเจ้าค่ะ
แล้วจะให้ประทัดเอาไหม เออ ประทัดได้ได้ได้
เจ้าค่ะจะเอาปีชวาด้วยนะเจ้าค่ะการข้างหน้าจะทำให้สมพระเกียรติเลยเจ้าค่ะ
ไม่ได้
อันนี้ปัจจัยน้อยนิดนะเจ้าค่ะ
อ๋อให้มีระนาดนะมีช่วงครั้งหน้ามีระนาด
การข้างหน้าลูกจะน้อมถวายให้สมพระเกียรติเจ้าค่ะ
อยากจะมีระนาดแบบโอ้
ทุกรูปทุกนามนะเจ้าค่ะ
อ๋อให้มีโชคลาภกันก่อน
ถ้ามีโชคลาภสมความปรารถนามาร่วมโมทนาบุญด้วยนะเจ้าค่ะ
ช่วยกันเรียอะไรมาแบบมีแบบที่ว่าระนาดนะบรรเลงอะไรอย่างเงี้ย
จะเอาระนาดไง
จะระนาด
เจ้าระนา
เอาระนาดเหรอ
เออเดี๋ยวรอหน่อยรอหน่อย
เจ้าปีชวานะเจ้าค่ะ
ให้มีดนตรี
เออ
เดี๋ยวการข้างหน้าจะนำน้อมถวายเจ้าค่ะ
หน่อย อ๋อ
รอหน่อย
ขอหน่อย
เอาลำเอาลำ
อ๋ออยากจะรำ
จะรื่นเริง
ไม่มีดนตรี
ให้ถูกเยอะๆนะ
เอาไม่แต่มัน
วันนี้ให้พรด้วยนะเจ้าค่ะจะเซ็นจะจะเขียนพระอักษรหรือจะดำรัส
ใส่ไม่แต่ไม่
ก็จะพูดเดี๋ยวจะจะ
เจ้าค่ะ อยากจะทรงพระอักษรหรือจะดำรัสเจ้าค่ะขอให้ลูกหลานบริวารทั้งหลายสมประสงค์ด้วยเถิน
ลาดเลย
สุดแต่จะเมตตาพระคุณท่าน
เก่ามาก
สุดแต่จะเมตตา
สามเลยก็ดี แล้วไข่ หน้า
สาธุประสงค์อะไรหรือเจ้าคะ
ก็จะพยายามซื้อให้ได้แหละ
ก็พระคุณท่านเจริญพรให้ก็ต้องเจริญพรได้เท่ากันนะเจ้าค่ะสาธุ
ที่ลองพูดสิ
ห่างแล้วไม่ไม่พูดเบามากไม่ได้
สาธุ
ลองสังเกตเป็น ลองสังเกต
ขอบพระทัยนะเจ้าค่ะขอบพระทัยเจ้าค่ะ
หนึ่ง
และมีเช่นใดอีกไหมเจ้าค่ะอักษรนี้อักษรที่มั่นคงหรือเปล่าเจ้าค่ะ อักษรนี้ศักดิ์สิทธิ์นะเจ้าค่ะ สาธุขอบพระทัยเจ้าค่ะขอบพระทัยเจ้าค่ะเมื่อมาโปรดแล้วขอให้ดวงวิญญาณของท่านจงศักดิ์สิทธิ์นะเจ้าค่ะการเวลาข้างหน้าจะนำน้อมถวายเป่าประกาศอีกนะเจ้าค่ะทูลกระหม่อม
มีพลาดให้
สาธุ
อยากมาลื่นเริงมากไม่ใช่บรรเลง
พระอักษรนี้อักษรที่ศักดิ์สิทธิ์นะเจ้าค่ะ
<laughs> ให้มีช่วงงวดเนี้ยงวดหน้าบรรเลง
และจะได้ทุกรูปทุกนามไหมเจ้าค่ะโปรดด้วยนะเจ้าค่ะ สาธุ
ให้เขาเถอะให้เขาเถอะ
โมทนาบุญเจ้าค่ะโมทนาบุญ
ข้างบนเห็น
ให้ทุกนามเลย
เห็นชัดไหม ให้ชัดๆนะเจ้าค่ะและให้ถูกต้องด้วยนะเจ้าค่ะอย่าเป็นวิบากกรรมนะเจ้าค่ะ สาธุสาธุขอบพระทัยเจ้าค่ะขอบพระทัย ขอให้บารมีของท่านศักดิ์สิทธิ์นะเจ้าค่ะ ทุกรูปทุกนามประสงค์เจ้าค่ะประสงค์มาขอบุญขอพรเจ้าค่ะ มีเพียงเท่านี้หรือเจ้าคะ ขอบพระทัยทูลกระหม่อมขอบพระทัยขอบพระทัยยิ่งนักขอบพระทัยขอบพระทัย
เพราะว่านี่
อันนี้ชนะสาพระองค์ท่านนี้ให้พรมนุษย์เนี่ยจะไปเสี่ยงพรอักษรเนี่ยจะเป็นสวรรค์ชั้นบนหรือจะเป็นเมืองมนุษย์เจ้าคะมนุษย์จะได้รับทราบเพราะปัจจัยมันน้อยเจ้าค่ะ
ข้างล่างไม่ให้ใช่ไหม มาจากที่ไหน
ขอมาจากเมืองสวรรค์ชั้นฟ้านะเจ้าค่ะปัจจัยจะได้ไม่ต้องเสียหายท่านมาจากเมืองสวรรค์เจ้าค่ะก็ขอให้พรมนุษย์ทุกนามให้สมประสงค์นะเจ้าค่ะ ขอบพระทัยเจ้าค่ะ สัจจะอธิษฐานเจ้าค่ะ
ต้องมีนะ
ต้องมีนะเจ้าค่ะทุกรูปทุกนามเมื่อได้พรได้บุญกุศลต้องมาร่วมโมทนาบุญกันนะเจ้าค่ะพรอันนี้ความศักดิ์สิทธิ์แล้วถ้าพระคุณท่านละลืมแล้วจะไม่ได้อีกเลยนะเจ้าค่ะพระคุณท่าน ใช่ไหม สาธุสาธุ ขอบพระทัยขอบพระทัยยิ่งนะ
ช่วยกันเนาะ
ขอบพระทัยยิ่งนะ
มีบางคน
จะมีบางคน
ที่ไม่ช่วยใช่ไหม
ไม่เป็นไรเจ้าค่ะไหนๆเขาก็มาแล้วให้พรทุกรูปทุกนามจงสมประสงค์เถิดเมตตาเถิดเจ้าค่ะ
แต่มีบางคนที่ได้เยอะใช่ไหม
เมตตาเถิด
จะมีบางคนที่ได้เยอะ
เยอะๆ
บางคน
บางคนที่ไม่ถูก อ๋อบางคนก็ไม่ได้
มันเป็นเช่นใดหรือ
ลืมดวงกัน
และจะทำอย่างไรจะให้ได้ทุกรูปทุกนามหรือพระทูลกระหม่อมน้องบอกสักนิดจะได้บอกเล่าให้ถูกต้องเจ้าค่ะพระคุณท่าน
เอายังไง
หมายถึงอะไรครับ
ไอ้ที่บินได้อ่ะ
เอา
พญานกหรือเจ้าคะ
อ๋อ
พญาครุฑ
ไม่ใช่เอาโนรา
อ๋ออ๋อพญาไก่แก้วไก่ทอง
ไก่
ไก่ไก่
หรือเจ้าคะเอาสมประสงค์แล้วจะนำพญาไก่แก้วไก่ทองน้อมถวายนะเจ้าคะสาธุและประสงค์อะไรอีกประสงค์อะไรอีกสาธุ
ตัวใหญ่
เสียงดัง
ขอเป่าประกาศเทวดาทุกรูปนาม
ประทัด ประทัดใช่ไหม เอาประทัด
ประทัด
อ๋อวัดทัด สำเร็จกันนะไอ้คนนี้
ประทัดด้วยไก่ด้วย
ขอให้สำเร็จเจ้าค่ะ
เลยวัดทัดที่ไหนเรียกชอบ
ใครไม่ให้ก็ไม่ได
เออใครไม่ให้ก็ไม่ได้
้ นำน้อมถวายได้ไหมเจ้าคะจะได้ส่งเสียงไปแดนไกลเอาประทัดเจ้าค่ะ
ขอจุดตอนนี้ยังมีเหลือว่าจุดให้หน่อยจะได้เอาฟัก
มาประทัดให้หน่อยเจ้าค่ะเดี๋ยวมาเอาตรงนี้จุดประทัดถวายให้หน่อยเจ้าค่ะ ไปจุดเลยเจ้าค่ะ
อ้าวจุดถวาย
จุดเลย สมประสงค์แล้วต้องให้พรลูกหลานบริวารทั้งหลายหญิงชายสมประสงค์นะเจ้าค่ะได้โชคได้ลาภการข้างหน้าเราจะมาน้อมถวายบูชากรรมให้ยิ่งใหญ่และไพศาลให้พระองค์ท่านสมประเกียรติยิ่งนัก รับทราบนะเจ้าค่ะประทานพรพึงปรารถนานะเจ้าค่ะ สาธุขอบพระทัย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 เจ้าค่ะไปจุดเลยลูก พวกเราดีด้วยนะ ให้ทำธุรกิจการงานแคล่วคล่องด้วยนะ จะได้มีทรัพย์ลูก ได้ เออ ถ้าได้เดี๋ยวดัง
หนึ่งห้าบาท ใช่ไหม
เอาละขอบพระทัยทูลกระหม่อมยิ่งนัก
ห้าหนึ่งหก
ณวันนี้มาขอพรสิ่งสำเร็จการขอให้ดวงวิญญาณขององค์ท่านยิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อไปด้วย
ห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งเก้า
พระคุณท่านพรทั้งหลายมอบหมายให้พระคุณท่านจงมีความสุขให้สังขารเนื้อหนังมังสา
ดีใจ
ใจเนาะสมประสงค์แล้วนะเจ้าค่ะ ขอบพระทัยเจ้าค่ะขอบพระทัยขอบพระทัยขอบพระทัย สาธุ
เนี่ยเลขอะไรอ่ะ
เก้าหนึ่งสอง
อันนี้อันหกใช่ไหม เก้าศูนย์สองกับสาม
ซื้อไว้เมื่อกี้เนี่ยซื้อไว้เมื่อเช้า อันนี้มันเก้านะเก้าศูนย์สองนะเออ เช้าเนี่ยเอาหกไป
ถ้าห้าก็จะส่งอย่างนี้หนึ่งจะส่งถ้าห้าหกลงก็จะส่งอย่างนี้
หนึ่งห้าใช่ไหมคะเมื่อกี้
อันนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งห้าเพราะให้แค่สองตัว
โอ โอเค ขอบคุณ หนูดูไม่ออก
ลองเนาะลองเนาะ
ค่ะ
จ้า
ลองดูมันเป็นการเสี่ยงโชคค่ะ
ดูจ้าเป็นการเสี่ยงโชคเนาะมีบุญก็ได้
ค่ะ
ห้าหกสาม ไม่มีเลข แต่ส่วนอันนี้เป็นของแม่ของเจ้าภาพ แล้วนี่เจ้าภาพ เอออันนู้นของแม่ไผ่ที่ว่าท่านเป็นร่างอยู่ ครับ เป็นห้าหกสามนะครับ
อันนี้กับอันนี้
ป้าเลขเนี้ยแต่มองไม่เห็น
อันนี้สามสามสี่ค่ะ
สามสามสี่
โอ้ข้างล่างสี่ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ อันนี้
อันนี้ของของของที่จุดสองดอก
ของยายของเจ้าภาพอ่ะ
อ่าของยายของยายอยู่นี่อ๋อของเออของยายอยู่นี่ใช่ไหม
ของยายหกหกสามเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของยายอยู่นี่ ของยายเจ้าภาพอยู่นี่แล้วตรงนี้เป็นที่
ของยายหนึ่งศูนย์สาม
มันจะไปย่างไป
เวลามีเยอะ